นี่ครับ
เดี๋ยวไม่เกี่ยว
ป้าแม่ไปส่งถึงบอก
อันนี้น่ะครีมเทียมน่ะ ไม่ไม่ได้อั่วน้ำร้อนหรอกเพราะว่าเราปั่นไงถ้าที่เขาอั่วน้ำร้อนนี่คือเขาชง ไม่ต้องตกใจ แล้วอะไรอีกล่ะอ๋อน้ำหวาน
หลงสูตรเหรอ
ไม่หลงหรอก แม่ไม่หลงง่ายๆหรอก แต่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้ห่อลูกชิ้นให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่าลืมลูกชิ้น
เอากินให้น้องเลย เลือกให้น้องเลยไปใจด้วยเด้อไปเลือกเอาไปเอาไปเอาของในบ้านเลย
โอล่า ไข่มุกได้ยัง ไข่มุกที่แม่ต้มไว้น่ะมันหมด ซ่อนไหม ช้อนมันอ่ะมันเปียกเลยน่ะมันใช้ยาก กว่าจะได้กินอีกเลย
ก็จะได้กินต้องทางตรงนี้
อันนี้ไข่มุกสีค่ะ ไข่มุกสีนะคะ
เออ
อันนี้นมสดนะคะเนี่ย
โอ้ นมสด
นมสดนมสดกับเผือกแล้วมันใช้ด้วยกันได้เราไม่ต้องเทน้ำออก
อ
เพราะว่านมสดยังไงเราเผือกเราก็ต้องใส่นมอยู่แล้ว
ืม อืม
อันนี้เผือกนะคะ
แต่ถ้าเป็นกาแฟไปเลยต้องต้องล้าง
ต้องต้องล้าง
อืม
ต้องคุลัวคุลัวคุลัวออก
<laughs> ต้องอะไรนะ
คุลัวคุลัวออก อืม
ได้ยังกินได้ยังลูก
ร้านนี้ขายทุกอย่าง
อืม
ขนมหรือยังคะ แล้วน้องก๋วยเตี๋ยวเหลือบ่
เหลือ
เอาสองถุงแยกน้ำเลย บ่นี่บ่ลูก เอาปลา เอา
จะบอกเอา
โอ้โห
นะ แล้วเอียงอีกเกาะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
นมสดเผือกแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับนี่
สตรอเบอรี่ไม่ได้ใส่อะไร ใช่ไหมเนี่ย
อืม
สตรอเบอรี่เพราะว่ามันเป็นรสของมันอยู่แล้ว
อืม
มันออกจะเปรี้ยว มันไม่ได้ใส่ครีมเทียม มันไม่ได้ใส่อะไร นี้ก็เสร็จแล้วสตรอเบอรี่ ง่ายนิดเดียว มันไม่ได้ใส่นมสตรอเบอรี่อ่ะ
อืม นี่ครับ
เดี๋ยวก็เลย เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ป้าแม่ไปส่งขึ้นรถไป
เรียบร้อยแล้วครับ